ก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ นี่ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็2 พค 63แล้วนะครับออมสินนะครับ ลุง FC ทุกท่านขอมานะครับขอฝากเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้ ลงให้นะครับ ให้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ขอฝากท่านไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับแฟนเพจนะครับขอขอบคุณนะครับคำคอมเมนต์นะครับ ที่ให้ลุงได้ไปต่อนะครับ ก็วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ใกล้แล้วนะครับออมสินนะครับพรุ่งนี้ ลุงขอฝากไว้นะครับ2พคนะครับ63ออมสินนะครับเลขวิ่งนะครับ317นะครับ713จะเข้า3ตัวแตกหรือไม่นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่203หรือว่าจะเป็น623หรือไม่นะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้ คือสูตรสำเร็จนะครับที่ลงให้พี่น้อง ที่ติดตามที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนก็แล้วกัน ลุงขอฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ก็เรื่องของกฎหมายนะครับบอกมาใหม่ก็วันนี้เริ่มต้นนะครับ ออกจากบ้านไม่ใส่แมส จับขังคุกเลยนะครับพี่น้อง ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ คงได้ยินกันนะครับ ฝากไว้ด้วย FC ทุกท่านนะครับ ก่อนออกบ้านทุกท่านทุกคนนะครับ เตรียมแมสไว้ด้วย เพื่อเป็นการร่วมมือนะครับต่อต้านโควิด ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ ก็ตัวเลขก็ประมาณน่าจะเป็นนะครับวันนี้73 31 30 23นะครับ ก็63 62 67 61ตัวเน้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ มีออมสินนะครับบนล่างนะครับพี่น้อง กลับตัวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้มี8คู่นะครับก็16คู่นะครับคงจะไม่พลาดสำหรับ ก็ฝากพี่น้อง FC ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม ขอพี่น้อง FC ทุกท่านจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ ลุงขอฝากไว้ ให้พี่น้องนะครับติดตามกันไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ ลุงไม่มีอะไรนะครับมีแต่สิ่ง ที่พี่น้องต้องการนะครับนำมาเสนอให้ท่านนะครับได้เข้ามาชมกัน ก็กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ลุงก็แล้วกันนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ พี่น้อง ผมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับตัวเลข น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้นะครับ2พค63นะครับคือพรุ่งนี้แล้วนะครับขอฝากไว้ด้วย FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ลุงของเก่านะครับตัวเลข ที่ลงให้นะครับ เป็นพรุ่งนี้นะครับ2พค63นะครับออมสิน เลขวิ่งเลขรูดนะครับก็มีประมาณนี้พี่น้อง ไม่ให้งมงายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน นะครับ ลุงขอฝากไว้ด้วย คงจะ3ตัวแตกนะครับสำหรับพรุ่งนี้731 203 623นะครับ2ตัวก็มี73นะครับ31 30ก็23นะครับ ล่างน่าจะเป็น63นะครับ62 67 61ก็ให้พี่น้องกลับตัวด้วยนะครับ6กับ9ก็เป็นตัวเดียวกัน3กับ8ก็เป็นได้นะครับ7กับ1นะครับเป็นตัวเดียวกันด้วยนะครับ แปลกันก็คือ0 03น่าจะเป็น08ก็ได้นะครับ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับลุงแล้วก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ จะเข้าหรือไม่จะไปต่อได้หรือไม่ ขอฝากพี่น้องไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับให้พี่น้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกัน สูตรก็คือสูตรนะครับมีผิดมีถูกพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ตามลุงต่อนะครับ ก็ขอบคุณ ผู้ที่ได้ไปนะครับสำหรับ วันที่ 1วันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีด้วยทุกคนนะครับลุงลงให้ ขอฝากไว้นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ลุงของเก่าสามชัยขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ